มาอีกแล้วค่ะ ยายกรผู้เก่าผู้เดิมค่ะ ยายกรไปตลาดเพิ่งสิมาพี่น้อง ไปซื้อสิ่งซื้อของได้หยังมาแหน่ก็มาเก็บออกเนาะค่ะ เก็บออก เอาไปจัดเข้าระบบระเบียบให้เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ลุกคุกขวนอยู่ผู้เดียวนี่ละจ้า หมากส้มมื้อนี้ซื้อมาหลายจักหน่อย วันนี้ก็เข้าครัว สิมาผัดผักน้ำมันหอยเด้พี่น้องมื้อนี้ ได้เอาผักมาพอได้ไฟเบอร์เข้าร่างกายเนาะค่ะ ต้องกินผักสีเขียวแน่ จะได้ดีต่อระบบร่างกายของเราน่ะเนาะ สั่วสิได้กินก็ยากเติบอยู่เด้ ย่างไปซื้อแล้วก็ย่างกลับมาก็ไกล อากาศข้างนอกก็หนาวหนาวพี่น้อง อันนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวไปนำกันกับยายกรเลยเด้อค่ะเด้อ แซ่บบ่แซ่บบ่ว่ากันพี่น้อง ยายกรขอให้มันสุกก็พอนะจ๊ะ สุกก็เป็นอันว่ากินได้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดออจอ มื้อนี้เน้นกินผักเด้อค่ะ ยายกรอยากกินผัก ยายกรก็เลยเอาแต่ผักนี่ล่ะพี่น้อง เครื่องปรุงยายกรก็บ่มีหลายดอกค่ะ มีน้ำมันหอย มีกระเทียม มีน้ำตาล แค่นั้นเองค่ะ อันนี้ก็คือผักปวยเล้งเนาะค่ะเนาะ หรือว่าคันแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นผักปรังนะคะ แต่ว่ามันบ่มียางจ้า กินเอาวิตามินเขาซื่อๆดอก เฮ็ดไปสร้างไป อยากกินหยังก็ได้พี่น้อง บ่ได้มีกับข้าวสำเร็จขายกะด้อเด้ค่ะ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอาพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆค่ะ เฮ็ดกับข้าวก็ได้ เกิดแต่ละมื้อแต่ละเว็น ยากแต่นำปากนำท้องเด้เนาะ มนุษย์เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย เป็นคือยายกรบ่น้อ ยุ่งยากอยู่จ้า ถ้าให้ไฟฮ้อนพี่น้อง ไฟบ่ทันฮ้อนเท่าที่ควรเนาะค่ะ ระบบเตายายกรดีๆเด้อค่ะ บ่มีแสงไฟขึ้นเด้พี่น้อง ดีๆ เปิดฮ้อนปานใดก็บ่มีแสงไฟเด้อค่ะ เป็นระบบที่แบบปลอดภัยต่อผู้ใช้นะคะ บ่แม่นเตาแก๊สเด้อค่ะ เตาแก๊สบ่กล้าใช้ดอกพี่น้อง ย้านมันระเบิดเนาะค่ะ มาใช้ระบบนี่ละง่ายดีเนาะค่ะ เอา มีหยังก็ใส่ลงไปมานึ่งทึ่งเถิดรวมมิตรกันไปโลดละ เครื่องปรุงก็ได้ เอา เทผักลงไปบาดทีนี้ โอ้ย กระทะยายกรก็ใบน้อยน้อยพี่น้อง ใบใหญ่มีลาวก็บ่เอาเด้ ลาวมักเฮ็ดให้มันยากเจ้าของตัวพุ้นน่ะ ผักออกจากกระทะเบิดเลย
โอ้ย ผัดผักกระทะน้อยแฮง ล้นกระทะเลยบาดนี้ มา กินอยู่ผู้เดียว เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่ละ ลดลงไปอีกแล้ว ทางได้มาหน่อยเด้อ ยุบลง ยุบ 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 เอา ยุบก็บ่เหลือแล้วค่ะ เอา เก็บใส่ เก็บใส่ แล่นออกจากกระทะเบิด เอา ยุบแล้ว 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 เนาะ หม้อกระทะเสียหมดแล้วพี่ เสร็จแล้วเรียบร้อย ผัดผักน้ำมันหอยไปค่ะ
พี่น้อง ผัดผักล้นกระทะ เหลือแล้ว เฮ็ดออเหยาะอยู่พี่น้อง เหลือน้อยเดียวค่ะ เทใส่ว่าซั่น แตกล้นออกจากกระทะเนาะค่ะ เอา จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ